ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรชลาประทาดขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงค่ะคุณผู้ชมขานะคะ มีคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาหลายซะเหลือเกินนะคะ ในคอมเมนต์นี่นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณกันแล้วกันนะคะ หลายๆคลิปที่ลงไปที่คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามา มีความสนใจเข้ามาแล้วก็ไถ่ถามเข้ามาว่าหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงนี่นะคะ อยู่บ้านใดบ้านเกิดเมืองนอนบ้านพื้อผาอ้อมบ้านป้อมผาชีบ้านตีผาเหี่ยวบ้านแพร่ไสบืออยู่ไสว่าสันว่าคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่าเป็น เอฟ ซี ใหม่เด้อ เอฟ ซี จากต่างจังหวัด เอฟ ซี จากต่างประเทศหรือว่าเป็นแฟนคลับที่เขามาติดตามใหม่นะคะ ดิฉันหมอลำเพชรราหรือจงอ่างข้างสอดแจ้งก็เลยจะบอกว่านะคะ บ้านเกิดเมืองนอนนะคะ เป็นคนจังหวัดขอนแก่นโดยกำเนิดค่ะ เกิดอยู่บ้านหนองบัวบานตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ใกล้ๆกันกับบ้านงูจงอางนะคะ ชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นลูกพระธาตุขามแก่นโดยกำเนิดค่ะ สายลำน้ำพองนะคะ ซึ่งไหลทอดยาวมาจากอ่าเขื่อน อุบลรัตน์นะคะ ไหลผ่านบ้านดิฉันไปนะคะ ก็เลยเป็นสาวลำน้ำพองโดยตรงค่ะ สาวน้ำพองขนานแท้ ได้มาลำลองแอว คันเจ้าจักแล้วให้เมื่อ บ้านหม่อมพนาง สาวน้ำพองโดยกำเนิดนะคะ คุณผู้ชมขาผู้ลางคนก็จำบ้านได้ฮู้นะคะ เอาคือจังเห็นอยู่จังหวัดอุดรธานีเนาะเป็นคนจังหวัดอุดรบ่นะคะ คือจังเห็นอยู่จังหวัดขอนแก่นคือจังเห็นอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แต่ละพื้นที่แต่ละหม่อง แต่ละหนทาง แต่ละอ่าสถานที่ต่างๆ คือเห็นไปปักหลักปักฐานอยู่ อันนั้นเป็นเฉพาะนะคะ เป็นเฉพาะเป็นเฉพาะช่วงเวลานะคะ อยู่จังหวัดอุดรธานีกับตอนที่มาเรียนปริญญาตรีค่ะอ่ามาเรียนปริญญาตรีอายุราชภัฏอุดรธานีนะคะ ไปอยู่กาฬสินธุ์กับตอนที่เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะอ่าช่วงสั้นกลางกลางหนึ่งกลางสองกลางสามนะคะ ก็คือมสี่มห้ามหกเรียนอยู่ที่อ่านาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะก็ช่วงเรียนปริญญาโทนะคะ แล้วก็บ้านเกิดก็อยู่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสาวจงอางก็เลยเป็นคนหลายจังหวัดว่าง่ายๆหมาไหลเจ้ากินข้าวไหลเฮียนเนาะพี่น้องเนาะอืมจบ สั้นกลางหนึ่งกลางสองกลางสามก็คือมสี่มห้ามหกนี่จากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะคะเรียนแขนงศิลปะการแสดงพื้นบ้าน แล้วก็มาต่อปริญญาตรีอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะสี่ปีนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ต่อเนื่องมาจนว่าเป็นหมอลำอยู่หมอลำเสียงวิหกพี่ละค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เป็นเวลา แปดเก้าปีแล้วนะคะแล้วก็ อายุจังหวัดขอนแก่นขึ้นไปอีกนะคะตอนเรียนปริญญาโทนะคะสาขาวัฒนธรรมศิลปกรรมและการออกแบบวงเล็บศิลปะการแสดงนะคะเอออยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะจบแล้วค่ะบัดนี้สิไปไสเจอสิมีแผนไปจังหวัดอื่นอีกบ่สิไปอยู่หม่องอื่นอีกบ่นะคะก็คาดว่าคงจะอยู่อุดรขอนแก่นสองจังหวัดนี่แหละค่ะกาฬสินธุ์ก็บ่ได้ไปหลายปีแล้วนะคะกาฬสินธุ์นี่เมืองดินดำน้ำซุ่มป่ากุ้มบอนคือแขแกงหางป่านั่งบอนคือขางฝ่าลานเสียงกระจักกระจันห้องป่านฟ้าเรืองบนแตกจนจนคนปีพ่อแซวกาฬสินธุ์เฮาเอ้ยมีสุอันสุเดียวแอลระบำลำฟ้อนแอลระบำลำฟ้อนก็ยังคงคิดฮอดอยู่คือเก่านะคะจังหวัดอุดรก็คิดฮอดอยู่คือเก่าจังหวัดขอนแก่นก็เป็นความผูกพันเป็นต้นสายปลายเหตุเป็นต้นกำเนิดเป็นบ้านเกิดของดิฉันหมอลำเพชรชลาเองนะคะอ่าเป็นต้นกำเนิดของพ่อของแม่เป็นต้นตระกูลเลยก็ว่าได้นะคะบ่ว่าจะเป็นตระกูลทางปู่ตระกูลทางพ่อใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วสาวจงอางเป็นลาวขนานแท้ค่ะลาวใดลาวกลางลาวนี่ล่ะลาวอีสานแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะบ่ได้เป็นลูกเคิงไทยบ่ได้เป็นลูกเคิงจีนบ่ได้เป็นลูกเคิงอาแก้วบ่ได้เป็นลูกเคิงยวนบ่ได้เป็นลูกเคิงพม่าบ่ได้เป็นลูกเคิงแขกบ่ได้เป็นลูกเคิงไสเป็นลาวล้วนๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เลยมีอ่าความเป็นลาวในโตสูงมีความเป็นอีสานบ้านเฮาอยู่เพราะฉะนั้นก็มาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังช่วงรายการเล่าสู่กันฟังนะคะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายนะคะ ส่วนพี่น้องที่อยากจะรู้อ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเรียงนามหรือว่าฉายาหมอลองหมอลำต่างๆคลิปหน้าสิเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะคะคลิปนี้เฮาก็มารู้จักว่าบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสผู้ใดอยู่ใกล้บ้านหนองบัวบาน เสียงฝนมาแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้บ้านหนองบัวบานตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเป็นคนอำเภอน้ำพองเป็นคนตำบลทรายมูลเป็นคนอ่า จังหวัดขอนแก่นอยากไปเยี่ยมยามถามข่าวก็ไปได้ค่ะบ้านเลขที่ก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลค่ะเอออยู่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดทับหนึ่งค่ะไปเยี่ยมยามถามข่าวได้หรืออยากจะไปจ้างหมอลำก่อนก็ไปได้หรืออยากจะมาเรียนหมอลำก่อนก็มาได้นะคะเฮามีศูนย์การเรียนรู้สืบสานงานศิลป์แผ่นดินอีสานหอศิลป์เยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะได้เป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาศิลปวัฒนธรรมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเดี๋ยวอันนี้เขาจะมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังในคลิปหน้าต่อๆไปฝนก็มาแล้วจังสิล่ะพี่น้องอากาศบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องให้พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งดูพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยจะแม่นดีเนาะพุ่นเขาก็กำลังเขียวบรรยากาศกำลังดีค่ะพุ่นเอาเห็นบ่ เออฟ้าฝนชลทานเนาะ อืมเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเล่าสู่กันฟังเว้าสู่พี่เว้าสู่น้องเฮาฟังนะคะอ่าพี่น้องสงสัยเข้ามาหลายเพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่อ่าเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าเป็นอ่า เป็นญาติพี่น้องร่วมจังหวัดหรือว่าเป็นร่วมตำบลร่วมอำเภอเดียวกันอยู่ใกล้ๆกันก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวได้เด้อทางบ้านหนองบัวบานตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นบ้านดิฉันหมอลำเพชรราประทาขามแก่นจงอ่างข้างร่างสอดแจงเองนะคะคุณผู้ชมก็ได้นะคะหากพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝนก็รู้สึกว่าสิตกแล้วล่ะค่ะสาวจงอางก็อ่า อาจจะนิ่มมองนี่อยู่เถียงหน้าได้นี่พี่น้องเออเห็นเถียงหน้าก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องมาฟังบัดนี้ผู้ผู้ใดที่ถามเข้ามาผู้ใดที่คอมเมนต์เข้ามาก็จะหายสงสัยแล้วเนาะค่ะว่าสาวจงอางนี่เป็นคนจังหวัดใดเป็นคนอำเภอใดเป็นคนบ้านใดเป็นคนตำบลใดเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเว้าสู่พี่น้องฟังเล่าสู่กันฟังมีข้อสงสัยอีหยังคอมเมนต์เข้ามาถามเข้ามาค่ะพี่น้องขานะคะแล้วก็สนับสนุนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะคะแล้วก็อ่าอ่าให้กำลังใจกันไปจังสี่ละค่ะพี่น้องขาในยุคจังสี่นะคะหากพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนกันแล้วกันค่ะขอบคุณทุกการรับชมจ้า